หงส์ของมาเฟีย EP 26 3 วันก่อนการเลือกตั้งประธานคนใหม่ของจินหยางกรุ๊ป ณ โรงแรมหรูบนเกาะฮ่องกง ขอโทษ ดวงตาคู่คมของมาเฟียหนุ่มอย่างอเล็กซานเดอร์หมุนไปมองยังเด็กหนุ่มตัวเล็กทันทีที่อีกฝ่ายเอ่ยขอโทษแถมทำหน้าเหมือนกลัวเขาจะต่อว่าอะไรเจ้าตัว ขอโทษฉันทำไม ก็เรื่องที่นายโกรธฉันอยู่นี่ไง เพราะฉันขอร้องให้นายมาที่นี่ด้วยกัน ทั้งที่นายอาจจะติดงานอยู่ ฉันบอกเหรอว่าฉันโกรธ ก็นายทำหน้าดุนี่ ฉันก็คิดว่านายโกรธ อเล็กซานเดอร์ถึงขั้นส่ายหัวให้กับคำพูดของเด็กน้อย ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เจ้าตัวก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ทั้งที่ชอบทำให้เขาหงุดหงิดและอารมณ์เสีย แต่เพราะคำพูดขอโทษง่ายๆ ด้วยแววตาลูกหมาน้อยแบบนั้น ก็ทำให้เขาอดใจอ่อนไม่ได้เสียทุกครั้งไป มานั่งนี่มา อลันมองดูมือหนาที่ตบลงบนตักนิดหน่อย ก่อนยอมก้าวขาเดินไปนั่งลง แล้วเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ถ้านายไม่ได้โกรธงั้นฉันขอ ถึงจะไม่ได้โกรธ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอนุญาตทุกเรื่องนะ เด็กน้อย เจ้าเด็กแสบทำหน้ามุ่ยลงในทันที เมื่อแฟนหนุ่มตัวโตเอ่ยพูดแบบนั้น พางปากเล็กก็งึมงำขึ้น ก็แค่จะขอให้นายพาไปตะเวนดูแถวที่รถประธานจินเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นเอง ถึงไปก็ไม่ได้เบาะแสอะไรหรอก เพราะป่านนี้แอนดิสันคงพลิกแผ่นดินแถวนั้นหาหมดแล้ว ก็ไม่แน่หรอกนะ บางทีฉันอาจจะเจออะไรก็ได้ การพูดขึ้นด้วยความมั่นอกมั่นใจแบบนั้นของเด็กน้อยบนตักทำเอามาเฟียหนุ่มอย่างอเล็กซานเดอร์ต้องถอนลมหายใจออกมา สรุปยังไงก็จะไปให้ได้ใช่ไหม ก็ถ้านายอนุญาตน่ะนะ พูดแบบนี้ถ้าฉันไม่อนุญาตก็จะแอบไปเองสินะเด็กแสบ ถึงแม้ปากจะต่อว่าเด็กน้อยไปแบบนั้น แต่สุดท้ายคนเป็นมาเฟียก็ต้องยอมพาแฟนหนุ่มตัวเล็กของตนไปยังพื้นที่ที่อีกฝ่ายต้องการไปสำรวจ แถวนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่านี่ มีแค่ถนนให้รถผ่านไปเท่านั้น ไม่เห็นจะมีบ้านคนอยู่เลย อลันพึมพำขึ้น พลางสอดส่องสายตาผ่านกระจกรถออกไปยังเขตที่รถของจินไว้ฟานเกิดอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าถึงมาก็ไม่เจออะไรหรอก นั่นสินะ ฉันน่าจะเชื่อนาย เอ๊ะ แต่ว่า มีอะไร อเล็กซานเดอร์เอ่ยถามเด็กน้อยที่นั่งข้างกันด้วยความแปลกใจ ดูเหมือนอีกฝ่ายจะเจออะไรเข้าแล้วสิ นายดูนี่สิ ในแผนที่ตรงนี้บอกว่าตรงข้างหน้าอีก5 กิโล มีชุมชนที่ผู้คนอาศัยอยู่มากเลยทีเดียว ไม่พูดเปล่า อาลันยังยื่นแผนที่บนสมาร์ทโฟนของตนไปให้กับมาเฟียหนุ่มดู ก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลก พื้นที่ในฮ่องกงไม่ว่าส่วนไหนที่สามารถตั้งบ้านเรือนได้ ก็มีคนอาศัยอยู่ทั้งนั้น มันก็ใช่ แต่ว่าชุมชนตรงนี้เป็นเขตเดียวที่อยู่ใกล้จุดนี้มากที่สุด นายลองคิดดูสิ ถ้าเกิดประธานจินไม่ตาย คนที่ช่วยเขาไว้ก็อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ แล้วนายมั่นใจได้ยังไงว่าเขายังไม่ตาย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ความรู้สึกของฉันมันบอกว่าเขายังอยู่ เพราะถ้าไม่งั้นแอนดิสันจะยังปักหลักอยู่ที่ฮ่องกงทำไม หมอนั่นอาจจะยังไม่อยากยอมรับความจริงก็ได้ อเล็กซานเดอร์ นายก็รู้ว่าลางสังหรณ์ของฉันไม่เคยผิดพลาด เมื่อเห็นมาเฟียหนุ่มตัวโตพูดแบบนั้น อลันก็รีบตอบกลับด้วยใบหน้าจริงจัง และนั่นทำให้อเล็กซานเดอร์ต้องพ่นลมหายใจออกมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของวันแล้วก็ไม่รู้ ก่อนหันไปสั่งคนขับรถด้านหน้า ขับรถไปตระเวนดูแถวชุมชนข้างหน้า ครับนาย ที่ร้านขายเต้าหวยของอาม่า นี่ครับอาแปะ เต้าหวย2ถุงได้แล้วครับ อดีตนักธุรกิจหนุ่ม ยื่นถุงเต้าหวยไปให้ลูกค้าประจำ พลางเผยยิ้ม เมื่ออีกฝ่ายเอื้อมมือมารับถุงเต้าหวยไปจากเขา จะว่าไปแล้ว การที่เขาได้มาเป็นผู้ช่วยในร้านขายเต้าหวยของอาม่านี่ก็โชคดีเหมือนกันนะ เพราะนอกจากจะไม่ต้องกลายเป็นคนเล่ร่อนข้างถนน เพราะความจำเสื่อม ยังมีอาม่าและน้องชายที่น่ารักราวกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน นึกถึงคนเป็นน้องได้ไม่เท่าไหร่ เสียงเรียกที่แสนคุ้นเคยก็ดังขึ้น พี่เสี่ยวอี้ครับ ว่าไงอาเฉิง เต้าหวย10ถุงที่ต้องไปส่งบ้านอาม่ากิม ปากซอยได้แล้วนะครับ งั้นเอามา เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง เยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า จะไปได้ยังไง จินไว้ฟาน เอ่ยถามทั้งปลายตาไปมองยังจักรยานคันเล็กที่เหมาะจะรับน้ำหนักได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมปั่น พี่ก็นั่งซ้อนถือของไป แต่ซ้อน2คนแบบนี้แน่ใจเหรอว่าจะไม่เป็นไร แค่ปากซอยเอง ไม่เป็นไรหรอกนะรีบขึ้นมาเถอะ เมื่อเห็นคนเป็นน้องยืนยันแบบนั้น จินเว่ยฟานก็พยักหน้ารับ ก่อนจะซ้อนท้ายจักรยานของคนอ่อนวัยกว่าไปยังปากซอย ไม่ยักรู้ว่าแถวที่เราอยู่จะมีรถหรูๆแบบนี้ขับผ่านมาด้วย การเอ่ยขึ้นของอาเฉิงทำเอาจินเว่ยฟานอดไม่ได้ที่จะหันไปมองยังรถยนต์คันหรูที่ขับผ่านพวกเขาไป แต่ดูเหมือนว่ารถคันดังกล่าวจะหยุดเคลื่อนไหวหลังจากที่สวนกันไม่นาน แต่เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไร นอกจากหันหน้ากลับไปมองถนนตรงหน้าที่คนเป็นน้องกำลังปั่นจักรยานมุ่งตรงไป ขอบคุณมากนะครับอาม่ากิม เป็นอาเฉิงที่เอ่ยขอบคุณภายหลังจากส่งถุงเต้าหวยให้กับคนสูงวัย ซึ่งมักจะสั่งให้พวกเขามาส่งเป็นประจำ พวกเราสองคนนี่น่ารักกันจริงๆเลยนะ ช่วยกันทำมาหากิน ขอบคุณครับ ว่าแต่เจอกันมาหลายครั้งแล้ว ยังไม่บอกอาม่าเลย ว่าพี่ชายคนนี้เป็นญาติฝ่ายไหนของเราหรออาเฉิง อ๋อ เป็นญาติฝ่ายคุณแม่ที่อยู่ต่างเมืองนะครับ ช่วงนี้ที่ร้านงานเยอะเลยขอให้พี่เขามาช่วย เด็กหนุ่มรีบตอบรับอย่างรวดเร็วเมื่อคนสูงวัยกว่าเอ่ยถาม อย่างนี้นี่เอง อาม่าของเราคงสบายขึ้นมากเลยสินะ ครับ งั้นเดี๋ยวพวกผมกลับก่อนนะครับ ถ้าอาม่าต้องการให้มาส่งอะไรอีก ก็โทรไปที่ร้านได้เสมอนะครับ จ้าจ้ะกลับกันดีๆล่ะ เด็กหนุ่มทั้งสองคนเผยยิ้มให้กับผู้สูงวัย ก่อนจะพากันเลี้ยวจักรยานกลับไปยังทางร้านของตน แต่ทว่าในระหว่างทาง ก็โดนคนที่อยู่ในรถยนต์คันหรู ซึ่งสวนกันตอนพวกเขาออกมา เอ่ยดักไว้ซะก่อน ประธานจิน จินเว่ยฟานขมวดคิ้วงง ให้กับเด็กหนุ่มที่ตัวน่าจะเท่าๆกับอาเฉิง โดยข้างตัวมีหนุ่มร่างสูงยืนอยู่ด้วยกัน เขาจึงบอกให้คนเป็นน้อง หยุดจักรยานแล้วหันไปถาม เมื่อกี้พวกคุณจะพูดอะไรกับผมหรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าการเอ่ยถามกลับของเขาแบบนั้น จะทำให้บุคคลแปลกหน้าทั้งสองคนนิ่งไป ก่อนคนตัวโต เจ้าของใบหน้าหล่อเหลา จะเป็นฝ่ายเอ่ยตอบกลับเขามา ไม่มีอะไรหรอก สงสัยพวกเราจะจำคนผิด พวกคุณไปเถอะ พอได้ฟังแบบนั้น จินเว่ยฟานก็พยักหน้ารับ ก่อนบอกให้อาเฉิงปั่นจักรยานต่อไป อเล็กซานเดอร์ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะ นั่นคือประธานจินแน่ๆ ฉันไม่มีทางจำคนผิด ภายหลังจากจินเว่ยฟานและอาเฉิงขี่จักรยานผ่านพวกเขาไป อาลันก็หันมาพูดกับคนตัวโต ฉันรู้ ถ้านายรู้แล้วทำไมถึงห้ามฉันล่ะ นายเนี่ย ฉลาดแต่เรื่องอื่น จริงๆเลยนะอาลัน ไม่เห็นหรือไง ว่าจินเว่ยฟานจำอะไรไม่ได้ พออเล็กซานเดอร์เอ่ยขึ้นแบบนั้นอลันก็เบิกตาโพง นั่นนะสิ ไม่น่าล่ะ เมื่อกี้เขาถึงได้มองฉันแปลกๆ ดูเหมือนเรื่องนี้จะยุ่งยากมากขึ้นกว่าเดิมแล้วสินะ นายหมายความว่ายังไง ไว้ถึงเวลานายก็รู้เอง อะไรของนายเนี่ยอเล็กซานเดอร์ ชอบพูดให้เป็นปริศนาอยู่เรื่อย แล้วสรุปเอายังไง โทรไปบอกแอนดิสันตอนนี้เลยไหม ว่าพวกเราเจอตัวประธานจินแล้ว ตอนนี้ยังโทรหาไม่ได้ เอ้า ทำไมล่ะ ต้องรอให้การเลือกตั้งประธานคนใหม่ของจินหยางกุ๊กผ่านไปก่อน แล้วทำไมต้องรอ เอาเป็นว่าฉันจะส่งคนของเรา ให้คอยคุ้มกันจินเว่ยฟานอย่างลับๆแถวนี้ก่อน รอให้เรื่องผ่านพ้นไป แล้วค่อยให้แอนดิสันมารับตัวกลับ ถึงจะไม่รู้เหตุผลว่ามันคืออะไร แต่ฉันจะเชื่อนาย หวังว่าอีก3 วัน ประธานจินจะได้กลับไปอยู่ในที่ที่เขาสมควรอยู่สักทีนะ งานนี้นายต้องยกความดีความชอบให้ฉันด้วย ที่พานายขับรถตามหาประธานจินจนพบน่ะ อเล็กซานเดอร์ได้แต่เผยยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับเด็กแสบของตน พลางยกมือลูบหัวแล้วพาเจ้าตัวกลับเข้าไปในรถ ก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมา โทรสั่งการให้คนของตัวเองเข้ามาทำการคุ้มกันให้กับจินเว่ยฟาน